สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชาวนักข่าวฟิล์มก็ดีใจนะครับเราขอบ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 คุณอะไรนะอะไรอะไรเนี่ย
ข่าวตำรวจท่องเที่ยวสายบันเทิง
ข่าวตำรวจท่องเที่ยวบันเทิง
พี่ตึงก็ติดอ่างไปเลยตื่นเต้น
ที่ให้
เจอตำรวจสาว
ชวนตำรวจสาวเข้าไป
ให้เกียรติมาทำข่าวนะครับวันนี้นักข่าวฟิล์มก็ดีใจที่มา มีงานบวงสรวงวันนี้แล้วก็ก็มีคุณ ชาติประชาไทย
ค่ะ
ผมชาติ
ชาติใจ
สมชาติ
สมชาติเออตัดเสื้อผมได้ไง
เราว่าตื่นเต้นเราได้อยู่ใกล้คนหล่อๆสวยๆนะ
ชาติประชาไทย
สมชาติ
สมชาติแล้วเหรอไม่ได้เปลี่ยนเป็นชาติประชาไทยนะ
อ่า ไม่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อชาติชัยภูมิ
ชาติชัยภูมิคนละคนเร่ง
อ่าแล้ววันนี้วัน
นะคะ
เร่งจำไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
นี้ จำได้ มุกไปอย่างนั้นแหละ
ได้
วันนี้เรา ได้รับเกียรติจาก นางเอก สวย
ครับ
นะครับคุณวาสนาสิทธิเวชนะครับได้มี
ค่ะหน้าหวานตลอด
อ่าได้ให้เกียรติ
สวัสดี
นะ
ต้องขออนุญาตให้พี่
ค่ะ
เชิญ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 พี่ก้อย
ก้อยพูดผ่านเพราะพี่ก้อยเป็นคนน่ารักเสียง
เต้ยเต้ยมีแล้ว ไม่มีแล้ว
ต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นน้องเป็นน้องใหม่นะคะน้องใหม่แต่ว่าแก่เหลือเกินในวงการคือไม่เคยเล่นละครพื้นบ้านเลยหรือละครจากจากวงวงนี้พี่ก้อยไม่เคยเล่นนะคะ
เอามีแล้ว มีแล้ว
ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เนื่องจากว่าได้รู้จักกับคุณครูชูชีพนะคะแล้วคุณครูชูชีพก็ชวนมาโดยเฉพาะเราก็มีพี่ๆอย่างพี่สมชาติประชาไทยนี่ก็เป็นพี่ที่เหมือนพี่ชายจริงๆรู้
พี่กบ
พี่กบของเราเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแจ้งเกิดด้วยกันในครูบ้านนอกมา สี่สิบหก ปีแล้ว แล้วก็ยังมาเจอพี่ตึงนะคะพี่ตึงที่น่ารักแล้วก็คุณพี่ชาตินะคะแล้วก็เจอน้องจูกน้องๆหลายๆท่านเนี่ยนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราได้กลับมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำให้มีความสุขจริงๆแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆของนักแสดงทุกๆคนที่ยืนอยู่วันนี้พร้อมทั้งอยากจะชมนักแสดงหน้าใหม่นะคะแล้วเรื่องราวอันตื่นเต้นสนุกสนานไม่แพ้หนังชาติอื่นละครชาติอื่นเขาเลยคือมีอภินิหารอะไรต่างๆเนี่ยสนุกสนุกเกี่ยวกับเอ่อเอ่ออะไรนะ
เออ
นาคราชใช่ไหมคะนาคราชพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
มีข้ามภพ
ข้ามภพข้ามชาตินู่นไปไปถึงปักกิ่งโตเกียวอยุธยาอะไรก็ว่าไปนะคะ
หลายแนวหลายแนว
หลายแนวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ประมาณนั้นเลยหลับตาปุ๊บทะลุ
พูดแค่นี้ก็น่าดูแล้ว
มิติมาเลยแต่เราก็ยังอยู่ที่พระราชวังกันใช่ไหมเสด็จพี่
เสด็จพี่ว่าไงคะ
อยู่พระราชวัง
เสด็จพี่ว่าไงแล้ว
เราต้องอยู่พระราชวังอยู่แล้วเพราะยังไปไหนไม่ได้
เสด็จพี่เล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นอนันตนาคราชเป็นพระสวามี
โอ้ ยเป็นพระสวามีของดิฉันเองค่ะแล้วก็ต่อไปก็พี่ชาติเหรอคะพี่ชาติอยู่เมืองไหนล่ะพี่
จ้า
ผมก็กำลังหามเหสีเหมือนกันครับ
มาเฮ
โอ้เราจะได้เจอกันไหมล่ะเนี่ย
มเหสีผมหายไป
ข้างๆเป็นได้ไหมคะ
คนนี้หรือเปล่าเนี่ย น้องเป็นคนน่ารักครับ
อ่า
ก็
ดูไว้ดูไว้
น่าติดตามนะครับ ซึ่งเป็นภาคที่ว่า แหวกแนวจากภาคก่อนๆนะครับพี่
จ้ะ
อืม
ครับสองภาคนี้ภาคที่สามนะครับ จากขุนศึกสองนครามาเป็น
เป็นสีสันอีกเหมือนกัน
สีสันค่ะ
สีสันครับ ใช่ใช่ครับ
คนที่ผ่านเมื่อกี้นะคะ
ก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ พี่ก็จะฆ่าผมหรือเปล่าเนี่ย
สนุกค่ะแค่นี้ก็สนุกเพราะว่าด้วยความสนิทสนมกัน
ใช่ครับ
ค่ะช่างแต่งหน้า
นะคะ เออ
ก็อยากให้ท่านติดตามนะครับ
ค่ะ
ต่างเมือง
ใช่ครับ
ค่ะพี่ตึงแล้วก็
นี่เนี่ยอธิบายความนิด
เออ
น้องจุกค่ะค่ะได้ได้
นึงนี่นี่นี่เมืองหนึ่ง
เมื่อไหร่
นะเป็นคนละเมืองนี่เมืองแล้วคุณชาติชัยผมอีกเมืองหนึ่ง
ค่ะ
อีกเมือง
อีกเมืองหนึ่ง
ผมผมก็อีกเมืองหนึ่งเจ้าเมืองเจ้าเมืองเจ้าเมือง
อีกเมืองสามสามก๊กสามก๊ก
เอาละ
สามเจ้าสามเจ้า
ไม่ใช่สามเจ้า
ตกลงทั่วโลกอ่ะเรามีประเทศทั่วโลกเลยไป
สามเจ้า
นี่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะสองคนจะฮาตลอดเขาจะจะกระเซ้าเย้าแหย่หยอกกันด้วย
ทุกเลย ใช่ค่ะ ใช่
แล้วอาจารย์จุกเล่นบทอะไรคะ
ความสนิทสนมกัน
ก็เป็นน้องชายของพี่กบนะครับผม
ค่ะ
ในเรื่องนะครับ
นาคราชเป็น
ค่ะ
น้องชายกษัตริย์เลยนะคะ
เป็นอะไรนะเป็น
น้องชายกษัตริย์พญาลำแสนนะครับผม
พญาลำแสง
นาคราชด้วยใช่ไหมคะ
เป็นด้วยมั้งครับเนี่ย
มีอภินิหารแบบว่า
มี มีหอกเหินอากาศหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุลตร้าแมนอะไรประมาณนั้นค่ะ
ครับผม
มีไฟวิบวับวิบวับอะไรอย่าง
ครับ
ดูหน้าตาพวกเวทมนต์อะไร
เงี้ยนะคะ
อ่ามีปล่อยแสงด้วยนะ
พวกนี้ อะไร
หน้าเขาเข้ม
ดูแวบๆเหมือน
เรียกว่ากุมารทองสิ
มาก
ผมกำลังจะพูดว่า
ดูแวบๆเหมือนพี่
อาจารย์
พี่
ป๋อง
อาจารย์ป๋องมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยกำลังคิดอยู่
บัวหวานมามาพี่บัวหวาน พี่บัวหวานมามา
อ้าว
เอา
เขากำลังแซวอยู่ว่า
นี่คนนี้เหมยสีผมใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
เขา คุณเท้าคุณเท้าพี่ชาติเขาบอกยังไม่มีมาเหสีไง
เท้า
ไม่ได้
อ่าตามหามเหสีตามหามเหสีอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อผมเล่นผมเล่นเป็นทหารครับเป็นตัวตัวร้ายครับ
พี่ตะวันนะคะ โอ้โห
ครับ
ตัวร้ายนะ
หน้าตาออกดีดีอ่ะ
แล้วแล้วคุณ
หน้าตาเป็นคนดีมากเลย
นั่นเล่นเป็นทหารแล้วนี่เล่นเป็นท่าอะไรฮะ
ถ้าอะไร
คงพระเอกละมั้ง ดูหน้าเนี่ยดูหน้าเนี่ยหน้าหวานเนี่ยนะนี่ไงเนี่ยผู้ร้าย
แข่งแข่ง ไปแข่งกันแบบ
นะ
เออดูหัวก็รู้อ่ะ
เออ
หน้าหวาน
ดูดูแล้วเหมือนเจ้าวาดหนีเที่ยวแล้วเนี่ย
โลหิตอ่ะหัวโล้นๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
ได้
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่ก้อยเคยได้ รู้ผลงานของครูชูชีพ
ทราบค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก้อยก็ได้รับรางวัลจากครู
พ่อครูมาก่อน
มีมาอยู่แล้วค่ะกับพี่ก้อย
ชูชีพ อ๋อค่ะ
ให้พี่ถึงถือเลยนะคะพี่ถึงไม่ต้องกลัว
ค่ะ พี่ได้รับได้รับรางวัลอยู่แล้วสองปีซ้อนเลยจากครูชูชีพแล้วก็ได้ทราบว่าครูชูชีพเนี่ยทำงานด้านศิลปะแล้วก็
ฝั่งโน้นก็ได้
สร้างละครพื้นบ้านอยู่สองสามเรื่องนะคะพี่ก็สนใจค่ะ
มีที่อยู่
ค่ะ
สนใจ
คือขออนุญาตอธิบายความนิดหนึ่งตอนครูชูชีพมอบรางวัลนะฮะ
ค่ะ
คือครูชูชีพเนี่ย ไม่ได้คิดเงินใครงั้นเลยได้ด้วยฝีมือแล้วก็เชิญมาเพื่อเป็นเกียรตินะครับคือครูชูชีพทำด้วยหัวใจนะครับแล้วก็มอบ
ค่ะ มีคณะกรรมการคัดสรรด้วย
อ่าคัด
ใช่ครับ
นะคะ
สรรมาแต่ละคนคุณภาพ
หายากมากนะคะแบบนี้คือหายาก
อันนี้พระมเหสี
ครับ
มาก
ของพี่ชาติ
คณะคณะกรรมการคัดสรร
พระมเหสี
ใช่ใช่
เนาะ
ไม่มเหสีเสด็จแล้ว
มาแย่งซีนอีกแล้วดูสิ
ไม่พอดียกเอ่ออันนี้ขึ้นมานะคะก็เลยต้องมา
รอบ เขาเรียกละครครั้งที่แล้วเขาเล่นเป็นคนหน้าดำหน้าขาวนะคะรอบนี้ได้เปิดหน้าเต็มเต็ม
มาเช้า นางจุฬา ชื่อนาง
คราวนี้เปิด
เออเปิด
จุฬา
หน้าเลย
เปิดหน้า
ตอนนี้เปิดหน้าแล้ว
เออ
พี่ชาติอ่ะเออ
หน้าสวยเลย
ครับ
เนาะค่ะเอา
คราวที่แล้วไม่ได้เปิดหน้าเหรอ
มีอะไรที่จะต้อนรับ
อ่าพี่พี่ก้อยนะอ่าอ่าอ่าให้พระเอกดีกว่า
น้อง ก็ใช่ ครับ
ร้ายพระเอก
จะดูแลอย่างอบอุ่น
มา
ครับ
<laughs>
ผมกับน้องนี่ก็คงจะบอกว่าที่เขาพูดเมื่อกี้ผมตกใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ดูเหมือนนานนะ
ทำไมอะ
สี่สิบหกปี
สี่สิบหกปี
โอ้
โอ้ย
บ้านนอก
หนูได้ยินเมื่อวานคุยกับพี่ก้อยปีสองหนึ่งนั่นปี
นานมากเลย
ใช่
หนูเกิด
ค่ะ
ใช่ใช่
พี่สี่สิบหก
สี่สิบกว่าปี
ดูที่น้องน้องเพิ่งเกิดอ่ะ
ผมยังไม่เกิดเลย
ถ่ายปีสอง
ค่ะ
ไม่ทัน
ศูนย์ค่ะ
ค่ะ
สองปีสอง
ถ่ายปีสองศูนย์
อ๋อ
ศูนย์ด้วย
ทั้งปีเลยค่ะ
แล้วหนูกำลังเกิด
แล้วก็ฉายปีสองหนึ่ง
แล้วก็ฉายปีสอง
ปีสองหนึ่ง
หนูกำลัง
หนึ่ง มันกำลัง
ออกจาก
ออก
อุแวอุแวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนั้นพี่ก็อายุสิบแปด
โอ้โหแล้วแล้วแล้วเรามองหน้าน้องแล้วเราจะไม่แก่เหรอ
เนาะ เออ
อุ้ยเราไม่แก่หรอก
ไม่แก่
เราจะอยู่ไปนานๆนะคะ
เกิดมาเจอเลย เจอเลยแล้วก็จำหน้าเขาแม่นเพราะว่าเราเป็นคนติดทีวี
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ถือว่ายังทุกๆ
ได้ค่ะ
เจอหน้ารู้เลย
ท่าน ดูแลสุขภาพแล้วก็คือยังดูดี ความ
อืม
โอ
เขาเขาเหมือนแบบดูดีจากภายในทุกท่านเลยนะคะ
้ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
พวกหนูนี่ถือเป็นรุ่นลูกเลยนะเพิ่งเกิดขณะที่แบบว่าภาพยนตร์ของท่านกำลังโด่งดังนะคะ
ใช่รุ่นลูก ค่ะ
สิบปีให้หลังหนูก็มาดูทันนะคะ ปีสามหนึ่งนะคะ
ไม่ใช่ดูทางเดียวหน้าทันด้วย
หน้าทัน พี่ตะวันน่ะ
นี่
ก็
นี่
อันเนี้ยครับ
ทหารโหดร้าย
นี่ นี่จะบอกว่านะพระเอกรุ่นนั้นไปหมดแล้ว
ใช่ไหมคะยังอยู่พวกพี่ยังอยู่
อ่าก็ก็เหลืออยู่เนี่ยเราเดี๋ยวนี้รุ่นนี้อยู่
กลับกลับดาวไปแล้วกลับดาวไปแล้ว
ความหล่อความหล่อยังอยู่จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ใครก็ไม่สามารถทำอะไรพวกพี่ๆได้เลยเพราะความ
พี่สมชาติได้เลยค่ะ
เอ่อ
เหนียวใช่ไหม
อย่างก้อยวาสนานี่คือ
ผม ผมตอนนี้ผมกำลังกินยาลบหล่ออยู่
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าไปสั่งมาซื้อที่อินเดียเขาบอกคนทำ
ลบหล่อ
พี่ถึงมีอะไรจะเคลียร์ไหมนะ
ยา คนที่ทำคนที่ทำยาตายซะแล้ว
อ้าวตายสิ
ผมก็เลยต้องยอม
เลยต้องยอมหล่อยอมหล่อ
ยอมหลอกต่อไป
หล่อต่อไป
ตัวเองไม่กลัวกลัวพวกปากหวาน
ยังไงก็ฝากติดตาม
ครับติดตามด้วยครับภาพยนตร์
นะคะ ศึกสองนักราราชบุตร
ศึกนาครา
แล้ว
มัง
ตอน
ก็
ตราล่าข้ามพิภพ
ราชบุตรมนตราได้ครับ
อ่ะคุณคุณเต้ยเดี๋ยว
ตอนตอน
ตอน
เดี๋ยวทีมข่าวเรา
ราชบุตร
ตอน
จะจะมาอัพข่าวอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ทีมข่าวตำรวจและท่องเที่ยวจะมาอัพข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะ
จะมาอัปเดตเบื้องหลงเบื้องหลังเนาะ
ครับ อัปเดตเรื่องหลังอ้าวโอเค
เออใครแอบแกล้งกันอะไรยังไงจะเก็บมาฝากเนาะ
เปล่าหรอก เปล่าฉันอยากเป็นอ่ามันมณีจันทราฉัน
เออ
โอ้เชิญเลยค่ะมาเลยมาเลย
เจ๊หมวยเจ๊หมวยอยากมาเล่นด้วยเองใช่ไหม
คู่พี่จุกใช่ไหม
จะเล่นพี่จุก
โอเค อุ้ยถูกจองตัวแล้วเหรอเขายืนข้างฉันนะเออ
นี่จุกจุกก็จุกง่ายๆยืนใกล้กันสองจุกนะ
เออ อ่านะคะ
จบเออ
เดี๋ยวภาคต่อไปก็จุกก็เล่นเป็นกุมาร
ไม่เป็นไรเป็นแม่ได้
มีใครทราบว่าเล่นในช่วงไหนวันไหนของช่อง
เออเวลายัง
วันอาทิตย์ใช่ไหมคะวันอาทิตย์นะคะ
ที่ ว่า
วันอาทิตย์ห้าโมงเย็น
อ๋อห้าโมงเย็น
โมงเย็น
อ่า
วันอาทิตย์
ทุก
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตใน
วันอาทิตย์
อัปเดต
เวลาวันเวลาอย่างแน่นอน
เวลาเดือนไหน
ช่องห้านะคะ
เดือนไหนเดือนไหน
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะเดี๋ยว
ช่องห้า
ครับผม
จะเก็บภาพน่ารักน่ารัก
วันนี้เป็นวันแรก
ค่ะ
วันแรกที่ที่ได้ได้เลิกได้บวงสรวงแล้วก็ถ่ายเลย
เออ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วย
ค่ะยินดี
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะน้องๆยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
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 ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ